สวัสดีครับ กลับมารับชม หนึ่งชัยวัฒน์พระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ นะครับนำเหรียญ ที่คอผมนะครับมาให้รับชมนะครับ เป็นเหรียญ นี่เลยครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ เป็น พระสงฆ์อีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ผมเคารพและบูชาหลวงพ่อนะครับ ก็ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างนิยมนะครับ ชื่อรุ่นว่า นี่เลยนะครับ รวยชนะโชคนะครับ ชื่อดีนะครับ แล้วก็ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่เป็นเนื้อพิเศษที่ผมชื่นชอบก็คือเป็นเนื้อทองระฆังนะครับ หรือเนื้อทองเหลืองนะครับ หรือทองทิพย์นะครับ ทองเหลืองทองทิพย์ ฝาบาทอะไรเงี้ยทองเหลือง นี่ก็เลย จะสังเกตจากตรงไหนนะครับ นี่เลย มีทอทหารนะครับ อยู่มุมซ้ายด้านบนหลังเหรียญนะครับ ตัวยันเนี่ยจะคมนะครับ แล้วก็มีรูปไก่นะครับ เหรียญนี้มีความพิเศษนะครับ ผมเช่ามาค่อนข้างแพงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นเลขตองหนึ่งนะครับ ตองหนึ่งเลยนะครับ เป็นเลขสวยนะครับ แล้วก็ เป็นเนื้อฝาบาทที่ผมชื่นชอบนะครับ เป็นเขาเรียกว่า ทองคนจนนะครับ นี่เลยนะครับ ไม่มีเงินซื้อทองคำก็ซื้อนี่ ทองเหลืองมาใส่ได้นะครับ แล้วผมก็ห้อยกับ เชือกถักนะครับ ที่ห้อยประจำนะครับ ห้อยไว้ข้างนอกนะครับ นอกเสื้อนะครับ เรามาดูใบหน้าหลวงพ่อครับ นี่ ครับ โอ้โห ต้องถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ ลงยาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เหรียญจะคล้ายๆชนะจนของหลวงพ่อรวยนะครับ นี่เลย แต่ผม ชื่นชอบตรงที่ว่า คือถ้าเป็นเหรียญธรรมดาหรือว่าหมายเลขอื่นๆเนี่ยมันหาง่ายครับ แต่ว่าถ้าเป็นเลขตองหนึ่งอ่ะ มันมีเหรียญเดียวนะฮะ ถ้าเลขหนึ่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ไม่น่าออกจากหน้างานนะครับ เหรียญนี้ก็สร้างน่าจะสร้าง 999 องค์นะครับ นี่เลขสวยนะฮะ แล้วก็ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ แม้กระทั่งเม็ดไฝเห็นไหมฮะ โอ้โห เห็นหมดเลยนะครับ ใบหน้า ปากหลวงพ่อนะครับ ก็ห้อยประจำนะครับ แล้วก็ ต้องบอกเลยว่าห้อยแล้วดีนะครับ ห้อยแล้วชีวิตราบรื่นดีนะครับ โอ้โห เสียงหมาผมเห่านะฮะ ต้องเป็นเหรียญที่บอกว่ามีมิตินะครับ มีมิติค่อนข้าง ชัดเจนนะครับ ลงยาแดงแล้วก็ลงยาจีวรนะครับ ตรง โอ้โห สวยมากนะครับ รอบข้างเขียนวัดห้วยด้วนนะครับ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ใครมีโอกาสไปกราบไหว้หลวงพ่อนะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับ ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้หลวงพ่อ เสียแล้วนะครับ ก็ ต้องบอกว่า ถ้าแวะไปทำบุญได้ ช่วงนี้ก็จะที่วัดก็จะ วุ่นวายนิดนึงนะครับ แต่ว่า แนะนำเลยนะครับ เป็นเกจิองค์หนึ่งนะครับ ที่ ผมค่อนข้างที่จะ ซาบซึ้งนะครับซาบซึ้งใน บารมีหลวงพ่อนะครับ ที่บอกว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นพระนักสร้างจริง ๆ นะครับ พระนักสร้าง นะครับ พระนักสร้างมากๆเลยนะครับ โอ้โหผิวเรียบตึงนะครับ ถ้าใครเก็บได้ก็รีบเก็บนะครับ จะมีราคาขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะมีราคา อันนี้เหรียญนี้ผมก็ไปเช่ามา ได้ราคา1,000 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นเลขตองหนึ่งด้วยนะครับ ปีลืมบอกปีนะครับ จะเป็นปี 2565ไม่ในเหรียญไม่มีเขียนบอกนะครับ หรือปี64เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดรุ่นชนะโชค ผมไม่ได้ดูปีนะว่ามีหลายรุ่นมากเลยนะครับ มีหลายรุ่น นะครับ ต้นเหรียญที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ประมาณ3 เซนกว่าๆได้ นะครับ ก็วันนี้ก็เอามาให้รับชมนะครับ ก็เผยแผ่บารมีหลวงพ่อนะครับ ถ้าท่านไหนมีท่านไหนบูชาเหมือนกันก็คอมเมนต์กันได้นะครับ แชร์ประสบการณ์กันได้ ส่วนใหญ่ที่ผมมีประสบการณ์กับหลวงพ่อก็จะเป็นเรื่องของเมตตาค้าขายนะฮะเมตตาบารมี นะครับ ใส่แล้วพุทธคุณดีนะครับ แล้วก็ปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับ ต้องบอกเลยสายฝนจริง โอ้โห ผมเพิ่งดูเนี่ย ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบนะครับ ก็ขอบพระคุณครับ วันนี้ก็เป็นคลิปไม่ยาวนะครับ คลิปสั้นๆ สวยๆก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ